ถ้ามันก้มด้วยเห็นไหมฉลาดไหม อ่ะกลับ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 ได้
โอ้ยทำไมเดินขาโขงอะนะ อะส้มเอ้ยส้มงามราม อะส้มเอ้ยส้มงาม
วิ่งวิ่งวิ่ง อ่ะหมุนอีกรอบหนึ่ง อ่ะหมุนหมุนหมุนไปเลย
อะส้มเอ้ยส้มงามรามเต้
ไม่ได้จับเลยเนี่ย
เนื้อตะลึง
อ่ะพักก่อนนะ